เปิดประสบการณ์ใหม่กับยนตกรรมครอบครัวสุดหรู กับ BMW iX1 ผสานความเร้าใจและประสิทธิภาพด้วยแบตเตอรี่ หกสิบหกจุดห้า กิโลวัตต์อาว พร้อมด้วยระยะทางที่วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ดีไซน์ภายนอกเพิ่มความ luxury ผสมผสานความเป็นสปอร์ตตามแบบฉบับของ BMW พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่าง Driving Assistant Plus อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ BMW ด้วยหน้ากระจัง Kidney Grille ไตคู่ Mesh Pattern เพิ่มความ luxury ให้กับ BMW iX1 ทัศนวิสัยที่ดีในยามค่ำคืนด้วยไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี BMW iX1 มาพร้อมกับ eDrive Technology Generation ที่ ห้า ที่ทำให้วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสามสิบสาม กิโล และชาร์จเร็วเพียงแค่ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบสอง นาที รองรับ เอ ซี Charge ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี Fast Charge ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ล้อขนาดขอบ สิบเก้า นิ้วลาย Double Spoke มาพร้อมกับกล้องรอบทิศทาง และระบบช่วยจอด Parking Assistant แบบ Plus หน้าจอมาพร้อมกับระบบ โอ เอส เก้า และยังสามารถเชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้อีกด้วย เพิ่มความสะดวกสบายด้วย Wireless Charger และ ยู เอส บี Type C อีก สี่ ตำแหน่ง และยังมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ BMW Drive Recorder และยังนั่งสบายด้วยฐานล้อที่ยาวเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมกับลำโพงแบบ Harman Kardon เพิ่มความพรีเมียมด้วยหลังคาพาโนรามาแบบ Glass Roof ดีไซน์ไฟท้ายไม่เหมือนใครด้วยรูปทรง L shape แบบ สาม มิติ และที่สำคัญมาพร้อมกับค่าตัว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม BMW Platino Motor